เด้
อะไรกันเนี่ยของหนก
นกเรือไปลงไว้
สบายดีพี่น้อง แม่ต้าข่าวคั่วพี่น้องเอ้ย สิมกหนู
สีมกหนูว่าซั่น
เขาต้าได้หนูใหญ่มาก
อือหือหนูทองขาว
มันได้หาบ่อหนูพุก
มนุษย์ผูก
แม่นี่
ปาดโต
แม่ต้าสิมกใส่ปี้แล้วก็ใส่ หัวสิไข่หัวหอม
แม่นมาบ่ทันแล้วแฮมไปลงเอ้ย โตบักใหญ่หนึ่งหมูกะ บ่ทันเห็นเป็นโต
แม่นี่ได้ในแซะเอา
นะครับ แสะออกได้หันไปลง
แม่นขามันได้นี่
อือหือ ปาดโต
หนูผูกเบิ่งได้หาง
เพิ่นลงโต่งไปลงเอ้ย
แม่นมันกระโดดลงมันกระโดดความน้ำกาว่ะ
เพิ่นสิโดดความน้ำแต่
กระโดดความน้ำแต่กว่ามาวิทย์เพราะว่าน้ำพายมันแห้งเด้
แม่นเมื่อคืนนี่ เมื่อวานนี่ก็ตอนใกล้แลงๆน่ะฝนตกหนักเติบลุง
แห้งของอัน
ฝนตกแฮง
พยายามตรงไปได้อีป้าได้หลายเติบ
แม่น น้ำผัดลงแฮงบัดนี้เพิ่นสิโดดขวามน้ำมันโดดบ่ได้ติ ไปบ่วิด
แม่นไปบวิท
ก็เลยลงโต่งบ่าวตาก็เลยได้
เพราะว่าเพิ่นมากินมันเด้
แม่นเพิ่นมากินมันปูโตโอ้
แม่
ตัวบักใหญ่เลย
เพิ่นเตรียมมากินมันเด้
หนูตัวนี้มายังนี่
สบายดีพ่อแม่พูด
โอ้ถูหญ้าด้วยลูกถูหญ้าปาดโต น่ะ
มีหวานเนาะ
นี่หวานแนวใดนี่หวานแนวใด
น้ำหวาน
มีหวานด้วย
นี่หวานลงละ
นี่หวาน
อย่าจกปาก
อาย เราจักหน่อยปรุงไว้ผักแล้วก็
แม่นจ้าผักแล้วเราก็สิตำใส่โขกใส่กะปิเลยใส่หอมใส่
สิตำบ่แม่ เดี๋ยวสิผักใส่แม่กับปรุงไว้
เครื่องปรุงเลย
อ้าวยองกันเลยพี่น้อง
ซอยกันผักหนูไปลงเลย
ผักคือผักซีนผักปลานี่เนาะปัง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 
เพราะว่ามันสิได้มุนแล้วมันก็สิกินง่าย
มานี่พี่น้องหลังกล่อง โต ผักหนูใหญ่สองคน
หนูตัวเดียวสิได้จักมกหารุ่นน้ำกันพี่น้อง
แม่นหนูตัวเดียวกับหนูบักใหญ่ไปลงไว้
ป้าโต หัวมันทำกับปั้นนี่
สิล่อมากินมันไหมจ๊ะพี่น้อง
แม่น
ด้านแต่ไฟแลดลงโตก
ย่านเพิ่นเห็นไผคนลงไปแล้วเพิ่นสิโคบนะ
บอกว่าอยากเห็นหมาสิ หมาลุง
นี่กับม้าพออ้อนเพิ่นเอาหน้าม้าไปนำ
เนี่ยลงกับภาษาเด้ น้ำกับ แต่หน้าทางข้างท้ายกับเพียงพวกขา
มื้อนี้นะบ่ได้กินแต่ปลาไปเลยกินหนูมื้อนี้ ปกติฝนตกจะได้กินปลาแต่ว่าได้กินหนูเลย
เปลี่ยนเมนู
เปลี่ยนเมนู
จังว่ามันอยากลอยแข่งกันคือเขาส่งเรือบ่จัก
แข่งกันน้ำแห้งเนาะมันสวย
ต้มปลาลงไปตัวนี้
ต้มปลาบู
ปลา
ใส่หอมใส่อย่างเรียบร้อย
โอ้สดฮ้อนๆเป็นตาสิจ้าวแล้วหน่อยตาสิแซ่บ
หอมมันหวนเลย ใส่หอมผักนางตู่ผักบัว
มกแม่ว่าสิมกหนูเพราะว่ายายเพิ่น มักกินว่าซั่นยายเพิ่นอยากกินมกหนู
หมกใส่หยังหมกใส่หยัง
แม่ มกใส่ไม่ต้องได้หักใส่ปีน้ำเลย
บ่
เพราะว่าไม่ต้าหู้ก่อนหู้ก่อนต้าจังไหนบ่ต้าจะว่ามกใส่ปีเนี่ยมันสิบ่สุก
ใส่ปี้นำไปเลยสูตรได้ไหม
สูตรโบราณเด้
สูตร โบราณแม่ใหญ่พามกตะกี้
อืม
แม่ใหญ่พามกเพิ่นว่าใส่ปีแซ่บ
สูตรไม่ใหญ่ อืม ให้ใส่ปี้นำว่าซั่น
ชื่อมกไก่และบ่ยังใส่ปี หนึ่งมาสองมาได้หลายตื่มกันอีก มันก็แซ่บ มันอันแบบ
ผักบัวกะลงบ่ผักบัวผักหอมกะลง
สูตรมันน่ะ แม่นใส่ผักบัวน้ำหอมป้อมน้ำหัวไชไคร้น้ำ
อื้อหือจะสิล้นโคกน้อยไปลงเว้ย
แม่
สิได้เปลี่ยนโคกซะบ่นี่
นี่ เนื้อปี
อื้อหือ
ใส่ปีลงไปเลยพี่น้อง
ใส่ปี้เด้ผัก บัวหอมผักกะเกียมแล้วก็
เตรียม
หัวสิไข่
กสิตำใส่กันคือกัน
แม่นตำให้มันเข้ากันเลยไปลงเว้ย อื้อหือ
แต่แซ่บบอกพี่น้อง สูตรดั้งเดิมโบราณนั่น แม่ตาเพิ่นบอก
แม่น
มกโนใส่กะปิ ใส่หัวสิไข่นี่ลงไปเลย
บ่ได้กินแต่โดนแล้ว ปลาต้องใส่หัวสิไข่ลงไป
ไข่ ใบพัก
ใส่ใบผักลงนำให้มันหอมไปลงเลย
แม่
นี่
เฮาก็ใส่หมกพริกแล้วเฮาก็ใส่
ใส่หมกพริก ปรุงเลยไปลงเลยบัดนี้ ปรุงเลยบ่
ปรุงเลย ตำใส่ทีเดียวเลย
อืม
เกลือ ผงนัว
ผงนัว พอแล้ว
พอ
น้ำปลาลงไป
นิดๆประหยัดบ่ใส่
ปลาร้า ปลาร้าปรุง เก็บมุกเดี๋ยวไปลงไว้บาทนี่
เก็บมกแล้ว
ถ้ารุ่นก็น่าสิได้จักมุกเนาะ นี่
ใบใหญ่ก็เห็นมกใหญ่
ปลาตัว หมูหนูสองตัว
ตัวหนึ่งตัวน้อย
ตัวหนึ่งตัวน้อย
เจ้าไปย่ำอีกรอบหนึ่งได้บ่
เอาก็อยู่ในตู้เด้
อือหือ
เออของเฮาหามานะ
แม่
ปลาตัวได้สี่มุกแล้วไปลงเลย
ตั้งไปพงดง
ตอนนี้
มันแห้งโว้
แบ่งใส่กันไปลงไว้
แม่ เป็นมกใหญ่มันสินานสุก
แม่นมกใหญ่มันสินานสุกว่าซั่น ปลาเฮา แม่สิเฮ็ดปลาร้าตัวนี้ นี่ เด้ มีแต่ปลาซ่อนน้อย มีแต่ปลาขอน้อยไปลงไว้นะหั่นนี่มกก็สิบ่ใหญ่ปานใดไปลงไว้ สิประมาณนี้แหละ
จะสุกไว้เดี๋ยวกินไว้
มกน้อยจังสุกไวเพิ่นว่า
แม่ ก็ได้สาม
สุกแล้วไปเลยมกหนูเฮา มกหนูต้มปลาเมนูมื้อนี้ เมนู
ข้าวสุกเลย
อาหารเช้าๆไปลงไว้ เอ้กินข้าวนำกันเด้อไปลุงเด้อ
มากเลย
ลงมือกันเลยไปลุงบัดนี้ มาเด้อไปลุงเด้อมาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ
พี่น้องครับ
สบายดี่พี่น้อง
พ่อตาและเกิดพ่อพันธุ์นำเด้อ FC เบิร์ดจุกุทุกคนกินข้าว
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเช้าเด้อ
สวยนำกันมื้อนี้ ข้าวเช้าข้าวสวยไปลงไว้
มะขามเครื่องหมาก ลูก สมอยถือตอนมะขามกันเลยเนาะ
สวัสดีปะลุงอีกครั้งหนึ่งมาไหมอ้อย
มาแม่เอ้ย
กินแล้ว
ครั้งแรก
มื้อนี้พายุเข้าอีกแล้วปะลุงเอ้ยก็เลยบ่ได้ไป
มือกินข้าวจี่พี่มั้ง
กินแล้ว
โรงเรียน
กินกันหยัง
แซ่บเลย
แกงปลา
ครั้งแรกได้โซ่วอเสียกิน
มกหนู
แกงปลาดุก
มกหนูปะลุงเอ้ย
มัน
ปลาดุกนะ
ว้าแซ่บ
เอาไว้ให้ห้องได้ตัวหนึ่ง
เมื่อไหร่
เดี๋ยวเอามาทอดไข่ แล้วก็ปลาดุกมันเดี๋ยวเอามาทอดไข่
เอ้า
ปิดปาก
ลืม สบายดีพ่อแม่ไหมลูก
ปิดชบเฮา
แซ่บขนาดปะลุงเอ้ย
สบายดีพ่อแม
มกห่นูเฮา
กินข้าวน้ำโซกแสบเด้อ
หอมหุ่นๆเลย
สิไปใช้นี่สิไปใช้นี่แม่ป้อนข้าวก่อนนี่
กินข้าวลูก
กินข้าวก่อนนี่ไป
หนูโชคมันจะอยากไป
สิไปใช้สิไปใช้ โอ๊ะ
ชอบวะพี่
ตู้บอกเขา
เอาไปหาเอาอ่ะบ่
เมนู
มัม
มกหนูกับต้มปลาปะลุงเอ้ย
มัม
ต้มปลาคอกับปลาบ
ชอบวะพี่
ู
สิไปใส่หมวกให้พ่อก่อน
หมอนี่ข่าวมาได้
ต้มปลาบูใส่สมมะขาม
มันงานสี่สองเลย
หมกหนูแซ่บเว้ย
บ่เคยกินจักเทื่อปะลุงเอ้ยมกหนู
น่ะ
ชอบวะพี่
ได้มาไม่ใหญ่เลยบอกสูตร
หนูกับป้าน่ะไปเยื่องที่อยู่ที่นอนเนาะ
แล้วมันลงโต
ไปอูดไปโน่นโอ้ยนางถามอยู่โตมน่ะได้
โอ้ยฮักกันมันนี่แหละมันลง
มันสิจักโต
อ่ะ
มันรับข้าหู
นางอูดจนรับข้ามมอง
มันยังมันแกงปลา
มัมก็ลูกหละ
อูด
โคตรหนาว
มันบ่อยากมันบ่
มันก็โอ้ยหายไปนางถามอยู่โต
มัมก็ลูกมัม มัม
ว่ามันสิมีนะมาว่ะ
น้ำตรงหลาย
เดี๋ยวมันลงหูจ้ะ
น้ำลงตรงหลายเพิ่นโดดลงนะ
บางเทื่อนะ
ไปบ่รอด
บางเทื่อเป็นอยากโดดขวามเด้
มันพบมาเมื่อคืน มาเท่าไหร่
โอ้ยยันแม่นยันแม่มันจะกินมา
เพราะมันเคยขามไปหมองตอแดง
มาลงมา
เออยันเพิ่นจะความมาทางหน้าเฮา
ไป
นั่นแหละยามมันแหละ
พบแต่จอนมันขามไปตอแดง
จะไปหัวคน
พอดีเลย
มันเคยขามนะครับ
มันลอยควายขี่เข้าไปที่ไหน
น้ำเสาะแห้ง
มันไปเช็ด มันคือบ่ลงภาพหาเลยเนาะ
น่ะมันลิ้วลิ้วลงที่เนาะ
มันลงพามหามันก็รับได้หนู
อยู่หู้ก็ได้
ว่า มันเข้าไปกินมัน
มันอยู่หูบ่ได้ที่มันอัน
แซ่บ มียันมันยังซื้อก่อน
มีน้ำ
หนูไปกินมัน
มาค้ามันกินข้าวสดเนาะ
มันสำปะหลังเฮาสิปลูกไว้
ถ้าโอ้ยร้อยเนี่ยเอามา
เฮาบัดนี้เฮาก็เลยกินหนูก็
นะ มันนี่แหละ
มาเห็นอะไรกิน
มันหนู พันกินได้กินได้
อ้อยเบิ่งเลยแล้วอ้อย
หนู
มันหน่อยเป็นตะกล่อง
กินนมไปจ้ะ
โอ้ตัวแซ่บขนาด
กินคนกันมาแบบบอกขาดซ้ายเลยพี่น้อง
มันหอมเลย
ไปเยี่ยงมาคืนก็ได้เอาพ้นอยู่บนโต๊ะ
ใครยกปีใครกว่าปี
อีชอบพอจะสั่ง
แม่น
ปีกับมัน
โอ้ยมาอย่างคนว่ะ
มุกใส่หัวไชแล้วก็ ผักบัวหัวหอมไปลงไป
ไปตองน้ำ
หอมแซ่บ
ได้หกได้หกหมก
ได้หกโมง
หกหมกหรือห้าหมกอะ ลืม
เราแบ่งให้น้องอ้อยเลย
แบ่งให้น้องหมกหนึ่ง
เอาละ
นะ อย่าบี้อย่าบี้มันหมุนบ่เลยนะ หมุนบ่เลยอย่าบี้
ของแซ่บเลย
อย่าบี้มันหมุนบ่เลย บาบูบางคนก็จะอยากกิน
เป็นไง
ตัวนี้ก็ของแซ่บ
เบื่อแล้ว
เขาจะเบื่อพี่นั่นเองมา
เหมาะ
ปลาบูกินหมากไปทางไหนมันบ่เจอไปเอามาปี
ลูกหมอมันน่ะเราไปเลยกินนะ
ปลา
กินยัง
บูเซ่นั่น
บาบู
เบื่อ มันกินหมากไปทางกระบอก
มากระดอมบ่
นั่นแหละ
อืม
เบื่อมันตาย
คนน่ะไปกินหมากน่ะน้ำบ่ตรงนี้
เอาปลากินหมากนะ อยู่ที่เขาไม่ได้อยากกิน
เออ
เขาเจอพี่เขาเจอพี่
ถ้าใจมาจะฟ้องเลยจะเอาโซ่แล้วเอาไปให้เขา
โอ้ เขาจะของแสบ
ปลาบูนะของแซ่บ
มัน
หอมขนาดเลย
นี่คือบ่ขึ้นมันนะ
แล้วไปลงมาให้น้องมิตรขอลาแล้วปะลุงคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ปะลุงฝากไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เด้อปะลุงเด้อสบายด
ฝากซอยี เสียซอยดันนะเด้อพี่น้องสบายดี